พี่น้องลงมายามดางพี่น้อง หัวจะใส่ครับ ฝนก็จะตกเพราะฝนมืดตึ๊บเลยพี่น้องเลย หัวจะใส่แล้ว ใส่กลับมาก็ได้ ปลาสองตัวครับ ปลาหอยหลายเก็บปลาหอยไปน้ำ ท้ายแค่เขาครับ เฮ้ยโป่งหน่อยเฮา น้ำไหลครับพี่น้อง เดี๋ยวจะท้ายเบิ้งไม้ครับพี่น้อง หัวตะลง หัวตะลงหัวตะลง สองตัว กับหอยพอได้ก้อย พี่น้องเอ้ยพยายามมองมากจริง ไอ้ปลาปิ้งหนึ่งนี่นะพี่น้อง นี่ปลากระย่างปลาขาวปลาขี้เดือด เดี๋ยวถาเบิ้งมือเศร้าครับ นี่ใส่บางแรง ก็ได้ไปไล่เบิ้งคือ ก็ได้ปิ้งอยู่ ปลาขาวหน่อยปลากระย่างมาใส่เบิ้ง ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ